เจ้านายชื่อกรรมเก่า กะคือจั่งสู้บ่เซา กะคือจั่งแพ้บ่เซา จนหมดคำสิเว้า แล้วเด้ชีวิต คำว่ากรรมเก่า แล่นเข้ามาตำความคิด สงสัยชีวิต เฮาคงเป็นลูกจ้างเพิ่น ผู้ลางคน เฮ็ดน้อยๆ ก็ได้หลาย แต่เฮาเฮ็ดสิตาย สุดท้ายยังขาดเขิน สู้งานหนักทุกวันบ่หมานเงิน เส้นทางเดินมานแต่ใจล้าลอย ลอตเตอรี่ก็คือจั่งซื้อทุกงวด งานบุญงานบวชกินทานก็ไปซอย ชาติก่อนเฮ็ดบาปหยังไว้น้อข้อย วาสนา คือจั่งมาขี้ฮ้ายแท้ ให้คิดสาว่าเจ้านายเฮาคือกรรมเก่า ให้คิดสาว่ามาใช้หนี้เขาชาตินี้ ท่องคำว่าทนในทุกนาที เอามาเป็นยากันความแพ้ สู้เข้าไปถ้าเฮายังหายใจอยู่ สู้ให้เพิ่นฮู้ว่าเฮานั้นเป็นของแท้ มื้อแบกบ่ไหวน้ำตาไหลก็มีแน่ มื้อใดแพ้มันก็แค่ลุกขึ้นสู้ใหม่ ทางเฮาสิไปบ่มีทางอื่น ต้องลุยต้องบืน เมื่อแรงยังมี ย้ำบอกตัวเอง เกิดมาทั้งทีอย่าตายฟรีๆ เสียดายลมหายใจ สู้เข้าไปถ้าเฮายังหายใจอยู่ สู้ให้เพิ่นฮู้ว่าเฮานั้นเป็นของแท้ มื้อแบกบ่ไหวน้ำตาไหลก็มีแน่ หม่องใดแพ้ มันก็แค่ลุกขึ้นสู้ใหม่ มื้อแบกบ่ไหวน้ำตาไหลก็มีแน่ หม่องใดแพ้ มันก็แค่ลุกขึ้นสู้ใหม่